นางทุงสะเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีปัทมราชเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารอุทุมพร พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสังข์ มีครุฑเป็นพาหนะ นางโคราชเทวี นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทัดดอกปีบ มีมุกดาหารเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตละหรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า มีพยัคฆาหรือเสือเป็นพาหนะ นางรากษสเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอกบัวหลวง มีโมราเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู มีวราหะหรือหมูเป็นพาหนะ นางมณฑาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารนมและเนย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า มีลาเป็นพาหนะ นางกิริณีเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑา เครื่องประดับมรกต ภักษาหารถั่วและงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน มีช้างเป็นพาหนะ นางกินิภาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ พัดดอกจงกลนี มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ มีมหิงสาหรือควายเป็นพาหนะ วันมหาสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 จุลศักราช 1386 ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 เมษายน เวลา 22 นาฬิกา 17 นาที 24 วินาที จันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 5 ปีมะโรง นางสงกรานต์นามว่า นางมโหธรเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตา มาเหนือหลังมยุราหรือนกยูง จากคติความเชื่อ สืบสานตำนานต่อกันมาอย่างยาวนาน จนทำให้ก่อเกิดเป็นประเพณีสงกรานต์ที่ดีงาม พัฒนา สร้างสรรค์ ต่อยอดสงกรานต์ไทย สู่สงกรานต์มรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ ที่จะดำรงรักษาสืบต่อไปตราบนานเท่านาน